You're always talking about
โคเปนเฮเกน เมืองที่ถูกจัดอันดับว่าผู้คนที่นี่มีความสุขที่สุดอันดับต้นๆของโลก โคเปนเฮเกนเป็นเมืองหลวงของประเทศเดนมาร์ก และถือว่าเป็นเมืองเก่าแก่เมืองหนึ่งของยุโรป ซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่ช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบ และเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในแถบสแกนดิเนเวียนอีกด้วย เมื่อก่อนเนี่ยเมืองก็จะเป็นแค่หมู่บ้านชาวประมงเล็กๆนะคะ จนปัจจุบันเนี่ยโคเปนเฮเกนก็ได้รับขนานนามว่าเป็นต้นแบบการพัฒนาให้กับเมืองทั่วโลกเลย จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเมืองก็คือสถาปัตยกรรมที่สวยงาม ตึกสีสันสดใสที่เป็นแลนด์มาร์คของเมืองไปโดยปริยาย และถ้ามาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็จะเห็นคนขี่จักรยานเยอะมากๆ แทบจะเยอะกว่ารถยนต์อีก และถึงแม้ว่าที่นี่จะต้องจ่ายภาษีกันโหด แต่คุณภาพชีวิตก็ดีตามเช่นกัน เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองโคเปนเฮเกนกันนะคะ เตรียมปักหมุดตามกันได้เลยค่ะ
No matter what the season is, I'll still be thinking about you in the summer, spring, or fall. Oh, oh. No matter night or day, at school or home, or even when I'm sleeping, I'll be dreaming about you. I miss the sunny smile you've placed on my face. Sometimes I think meeting you was a mistake, 'cause I can't do.
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กำลังจะเดินทางไปที่สวน superkilen นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาขึ้น tram เอ้ย มาขึ้นอะไรนะ มาขึ้น bus ก็ป้าย bus อยู่หน้าโรงแรมเราพอดีเลย
Why can't I love you the way that I want to?
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สวน superkilen park จริงๆอ่ะมันก็เป็นเหมือนแบบเออย่านสวนสาธารณะที่นั่งเล่นของคนในเมืองนี่แหละ แต่ว่าเรารู้สึกว่าแถวนี้มันแบบมีการตกแต่งและดีไซน์ที่เจ๋งดีก็เลยแวะมาถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะทุกคนมันมีความแบบ hip ๆนิดนึง
Maybe it's something.
ถึงแล้วทุกคนนี่แหละคือ iconic ของสวนนี้นะคะ เป็นเนินแล้วก็เป็นเส้นๆแบบนี้ ซึ่งเราชอบมากดูเครื่องเล่นเด็กมีความแบบเฮ้ยได้รับการดีไซน์คุณนึกออกปะตรงนี้ก็คือเป็นบริเวณที่แบบเป็นสวนสาธารณะนะคะ คือมันก็เป็น feel feel แบบเออแวะมาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย คือถามว่ามันมีอะไรไหมมันก็ไม่มีอะไรหรอก แต่ว่ามันเป็นแบบสวนสาธารณะของเมืองนั่นแหละ แล้วก็มีคนแบบเออมานั่งเล่นมานั่ง chill เราอะชอบความแบบเดนมาร์กทุกคน ขนาดของเล่นเด็กอะพวกสไลเดอร์อะไรเงี้ยยังได้รับการดีไซน์มาแล้วอะทุกอย่างที่อยู่ในเมืองอะมันจะแบบทำให้เมืองดูดีอะก็วันนี้คนเยอะมากเลย
Welcome to paradise. Bienvenidos al paraíso.
I'll be there in fifteen, baby. You know you got me. You got.
ตอนนี้นะคะทุกคนอยู่หน้าร้านไก่ทอด ซึ่งตอนแรกอะเราคิดว่ามันเป็นร้านแบบว่านั่งกินในร้าน แต่ว่าเพิ่งเห็นว่ามันเป็นแบบคือเข้าไปสั่งข้างในก็คือไม่มีเลยเลยในร้านไม่มีเลยเลย คือเข้าไปสั่งเสร็จปุ๊บแล้วก็นั่งหน้าร้านนะคะ อันนี้เราก็แบบ search random มาจากใน Google ก็เดี๋ยวจะมารอดูกันว่าจะอร่อยไหม นี่มาแล้วนะคะ เป็นเมนูเดียวกัน แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายอยู่ในนี้ ซึ่งเป็นการกินที่แบบชิลมาก นั่งเก้าอี้ตรงนี้ไปเลยงง
Though when I think about it, that wouldn't even make a difference. When you feel no feels that you make that your mission, oh. You're deserving this.
กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ด้วยความรวดเร็วจะบอกว่าอร่อยมาก แล้วก็พอตอนเรามากินอ่ะอยู่ดีๆคนก็แบบเข้ามาเต็มเลยสงสัยอาจจะเป็นร้านฮอตฮิตนะทุกคนเดี๋ยวแปะพิกัดร้านไว้ให้นะคะ ขายเป็นแบบเบอร์เกอร์ไก่ทอด ซึ่งแบบเป็นเผ็ดๆถ้าคนไทยมากินก็น่าจะชอบกันโอเคเดี๋ยวสถานที่ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในเมืองกันนะคะ เดี๋ยวนั่งรถสายเดิมกลับไป ซึ่งเมื่อกี้ตอนที่เรานั่งจากที่พักมาก็นั่งสาย ห้าซี ออกมานะคะ แล้วก็เดินต่อเดี๋ยวเราก็กำลังจะนั่งสาย ห้าซี กลับไปที่เดิมนะจ๊ะแล้วก็การเดินทางในโคเปนเฮเกนเนี่ยก็มีหลายแบบก็คือมีรถไฟมี bus แล้วก็มีเอ่อ metro นะคะ ตอนเราขึ้น bus อะเราก็ใช้แอปนะคะ เดี๋ยวเราแปะชื่อแอปไว้ให้ มันเป็นแอปอันนี้ ดี เอส บี นะคะ ก็คือเป็นแอปของเมืองนี้แหละ แล้วก็เราสามารถซื้อพวกตั๋วแบบ one day pass หรือว่าตั๋วรถตั๋วเรืออะไรเงี้ย คือสามารถซื้อได้หมดเลยผ่านในแอป แล้วก็วิธีขึ้นเนี่ย เราก็จะต้องเช็คอินสถานีที่เราขึ้น แล้วพอเราลงสถานีไหนเราก็เช็คเอาท์นะคะ คือเป็นระบบแบบไม่เคยใช้ระบบนี้ในการเที่ยวมาก่อน เออ เป็นแบบระบบขนส่งสาธารณะที่ค่อนข้างใหม่สำหรับเรา หรือว่าใครที่ซื้อแบบเป็นการ์ดที่เป็นบัตรอะตรงสถานีมันก็จะมีเป็นเครื่องที่แปะอยู่ตามกำแพงตามเสาอะไรเงี้ย แล้วก็ใช้อันนั้นตีดแบบเช็คอินนะคะ แล้วก็เวลาเราลงรถก็ตีดเช็คเอาท์ นี่เวลาเราขึ้นรถมาแล้วเราก็กดเช็คอินในแอปได้เลย แบบนี้ นี่อันนี้ก็คือเราแบบซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราอะนั่งบัสแล้วจะไปต่อ metro อะไรแบบเนี้ย เราก็สามารถมาเปลี่ยนสายโดยการที่กดบวกตรงนี้นะคะ มันก็จะมีบอกว่าแบบเออใกล้ๆเนี้ยมีอะไรให้เปลี่ยนบ้าง ซึ่งตรงเนี้ยมันยังไม่มีเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดมันมี metro มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ เจ๋งดีอะนี่นะคะทุกคนถ้าเกิดว่าเราจะไปต่อรถสายอื่นใช่ไหม เราก็สามารถมากด add ตรงนี้ได้ ว่าเราจะไปต่อแบบบัสเหมือนเดิมหรือว่า train เราจะไปต่อ metro อันนี้ นี่แล้วพอเวลาเราแบบถึงที่หมายนะคะ เราก็กดเช็คเอาท์แล้วมันก็จะคิดให้เราว่าทั้งหมดที่เรานั่งมากี่บาท แล้วก็บอกว่าเราอะนั่งไปไหนมาบ้างเนี่ย เราไปบัสแล้วก็มาต่อ metro เจ๋งเนาะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ใจกลางของเมืองโคเปนเฮเกนทุกคน ตรงนี้ก็คือ The King New Square นะคะ ก็คือมันจะเป็นแบบ square ที่อยู่ตรงกลางถนนแบบจัตุรัสตรงกลางเมืองเลยอะเมื่อกี้เรานั่ง metro มาลง station Nørreport นะคะ ก็นี่แหละเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปตรงท่าเรือ Nyhavn กัน ซึ่งเราก็จะต้องเดินผ่าน New Square ตรงนี้ไปนี่ข้างหลังเรามีความเป็นเหมือนสวนสาธารณะตรงกลางสี่แยกจัตุรัสใหญ่กลางเมือง ตอนนี้นะคะข้างหลังเราก็คือท่าเรือที่คนที่มาโคเปนก็จะต้องมาตรงนี้ สวยมากทุกคนเพราะว่าเราอะมาในวันที่แดดออกพอดีไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ถ่ายตรงนี้ในวันที่แดดออก แก
Growing up, I read books about enchanting bliss.
มันสวยมากของจริงมันสวยมาก
Falling head over heels, sealed by a true love's kiss. Embers in the air, flickers everywhere, a fire you just can't miss.
เข้าร้านไอติมเฉย
Now the older I get,
แรนดอมมาก
I reminisce. I want it sincerely, so I'm still daydreaming. I see it so clearly. If you're out there, come find me. When I fall in love, all sparks will fly, lighting up the sky like the fireworks on the fourth of July. The city will ignite magic, wonder, thunder, striking through my heart. When I fall in love, all sparks will fly. Looking in his eyes. Why is it seen as naive if I think it's all real? That when you know, you just know the butterflies you feel. It's not out of touch if what I want is something.
ตอนนี้นะคะเราก็เดินเลียบท่าเรือมาเรื่อยๆจนถึงสวน Kastellet แล้วนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันอ่านออกเสียงว่ายังไง ไม่แน่ใจ ตอนมาอยู่เดนมาร์กก็คืออ่านไม่ออกแล้วนะ ตอนอยู่เยอรมันยังอ่านออกอยู่ แต่ตอนนี้อ่านไม่ออกแล้ว ก็จริงๆสวนสวนนี้ก็คือเป็นสวนที่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลย แล้วก็มันจะมีความพิเศษคือถ้าดูใน map มันจะเป็นรูปดาวอะทุกคนเออ นี่ข้างหน้าเราก็คือทางเข้าสวนแล้ว แล้วก็อยู่ติดกับริมน้ำตรงนี้เลยทุกคนโหดูบรรยากาศดิ โคตรดีอะ ว้าว
Waiting around for you to call back.
สวนแบบบรรยากาศดีมากเลยทุกคน น่ามาปั่นจักรยานตรงนี้มากเลย
Pacing around my room and my dad. Crazy, crazy, I want you to know what you have against me. The city's not the place for us to be. 'Cause I'm trying to figure out why you hate me.
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปซื้อข้าวเย็นวันนี้นะคะ เอาไปทำกับมาม่า เรามีมาม่ามาจากดุสเซลดอร์ฟนะคะ พกมาด้วย เดี๋ยวจะหาพวกเนื้อสัตว์ไปใส่มาม่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวหาเป็นข้าวเช้า breakfast พรุ่งนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูในซูเปอร์มาร์เก็ตนี่แวะมาดูในโต้แถวโรงแรมนะคะ Let's go.
นี่นะคะเป็นอุปกรณ์ข้าวเย็นวันนี้เมื่อกี้ที่เราไปซื้อมาในร้านเนตโต้ก็คือนี่มีเห็ดแชมปิญองมีหมูสับนะคะแล้วก็อันนี้มาม่าที่เราเอามาจากดุสดอร์ฟแล้วก็มีไข่แล้วก็มีผัก baby spinach อันนี้ขอตัวไปทำข้าวก่อน
Never been to California, never been to L A. So I'll stay home and write these songs, pretend I'll make it someday. My friends are getting married, they're all settling down. So I lay here, watch the ceiling fan go round and round.
Good morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็น day สองที่อยู่ในโคเปนเฮเกนนะคะเดี๋ยวเราก็จะออกไปเดินเส้นช้อปปิ้งที่เมื่อวานนี้เราไม่ได้ไปนะก็เดี๋ยวไปเก็บ spot ที่ยังไม่ได้เก็บกันค่ะให้ดู outfit วันนี้เฮ้ยนี่เป็นแบบชิวๆร้านแรกนะคะ Flying Tiger ไปลุย
I've been talking to Santa, and he told me everything that you want this year. I went shopping and planning
นี่ร้านที่สองนะคะร้านนี้ก็จะคล้ายๆร้านเมื่อกี้แต่ว่าของน่ารักกว่า
for it on Christmas morning.
มันน่ารักไปหมดเลยอ่ะ
Everything on your list, it's waiting if you go looking for.
ร้านต่อไปนะคะ studio arhoj อยากมามากเลยร้านนี้ร้านนี้จะเป็นแบบพวกเครื่องแก้วเป่านะทุกคน
ความเจ๋งของร้านนี้ก็คือเราสามารถมายืนดูเขาทำตรงนี้ได้เลยทุกคน สรุปแล้วนะคะ ก็ไม่ได้อะไรกลับมาจากร้านนี้ แต่จะบอกว่ามันเปิดโลกมากทุกคน เพราะว่าเราสามารถแบบมายืนดูเขาทำตรงนี้ได้เลยอะเจ๋งมากมันแบบมันคืองาน handmade อะมันแบบมันคือศิลปะ แต่ว่าราคาก็ซื้อไม่ค่อยลงจริงคือชิ้นเล็กๆแค่เนี้ยประมาณแบบ สี่สิบ ยูโรก็แอบแพงอยู่ ถ้าใครที่แบบเป็นชาวซื้อของแต่งบ้านอยากแต่งบ้านอะไรที่มันแบบมีชิ้นเดียวในโลกงาน handmade ใดๆก็คือแวะมาซื้อได้นะคะ Station ถัดไปนะคะ นี่ hay house มีโซนน้องหมาด้วยนะ ว้าว ห้อง
เราไปหยุดถ่ายอยู่ข้างบน
ตอนนี้นะคะเราอยู่ใน library ซึ่งเป็นชื่อตึกว่า Black Diamond นะคะ library นี้คือแบบสวยมากอยู่แบบกลางเมืองเลยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู
Staring out the window, reaching for a North Star, waiting just to wake up from this nightmare where you could be right back in my arms, dancing to the limbo.
นี่ เค้กเรามา แล้ว น่ากินมา ก มีคนตำเบอร์เกอร์ <laughs> มันคือเบอร์เกอร์ที่เรากินเมื่อวานทุกคน ร้านเดียวกันเลย แต่ว่าตรงนี้มีขายด้วย ซึ่งตรงนี้มันเป็นแบบเวิ้งที่แบบเหมือนมีอาหารเยอะๆอะไม่แน่ใจว่ามันอยู่แถวไหนเหมือนกันนะ เดี๋ยวปัก location มาให้ เป็นแบบที่นั่ง outdoor indoor ตรงนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ design museum Copenhagen เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปเดินข้างในกัน เพราะตอนนี้ฝนจะตกแล้วเราจะหนีฝนเข้าไปเดิน museum ในที่ร่มนะคะ เดี๋ยวไปซื้อตั๋วก่อน นี่ที่ซื้อ ticket อยู่ตรงนี้ อันนี้เป็น ticket นะคะ คนละหนึ่งร้อยโครนานี่ เข้าข้างในกัน นี่นะคะ design museum Copenhagen
Give you my secrets for like Kiss you last night and took your name, but in the end, you won't remember. Driving to work.
เรียงไปตามยุคสมัยนะคะ นี้เป็นแบบบาโรกโรโคโค ว้าว ยุคนี้คือมีความเวอร์วังอลังการมาก แล้วก็นีโอคลาสสิกก็จะเริ่มแบบเรียบขึ้นมา นี่ไงอาร์ตนูโวจะเป็นแนวนี้ แล้วก็เริ่มแบบ early modern ละ เนี่ยแล้วก็อันนี้คือปัจจุบัน
Irma เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่เก่าแก่ที่สุดของเดนมาร์กและเก่าแก่อันดับสองของยุโรปก่อตั้งในปีคศหนึ่งแปดแปดหก ซึ่งเจ้าของเนี่ยเขาก็เพิ่งประกาศปิดกิจการไปเมื่อตอนเมษาปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี้เองนะคะ ซึ่งมีอายุมากกว่าร้อยปีเลยนานมากๆ ซึ่งซูเปอร์มาร์เก็ตนี้เนี่ยเขาก็เน้นขายเป็นพวกสินค้าระดับพรีเมียมแล้วก็มีมากกว่า หกสิบ สาขาเลย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยบริษัทที่บริหารซูเปอร์นี้เนี่ยก็ปรับปรุงเป็นชื่ออื่นไปแล้วนะคะ ซึ่งด้านในของ museum เนี่ยเขาก็จะเอาประวัติความเป็นมาของ Irma มาแสดง แล้วก็วิวัฒนาการตั้งแต่ก่อตั้งจนถึงก่อนปิดตัวลงเลย มี product ต่างๆที่เคยวางขาย packaging ต่างๆ คือดีไซน์น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็มีบริเวณที่โชว์ถุงที่เคยขายในร้านนะคะ คือเป็นงานดีไซน์จากศิลปินชื่อดังต่างๆ คือสวยมากจนอยากซื้อเก็บเลย รวมๆคือประทับใจมากนะคะ คุ้มค่าบัตรแนะนำให้มากันนะ
ตอนนี้นะคะก็เสร็จจาก design museum แล้วเดี๋ยวเราจะไปสถานที่สุดท้ายกัน เพราะว่าเวลาค่อนข้างเหลือเนาะจริงๆก็ปักเอาไว้แหละแต่คิดว่าคงไปไม่ทันก็เลยแบบกะว่าจะไม่ได้ไป แต่ว่าเวลาเหลือก็เลยว่าจะแวะไปซะหน่อยนะคะ ก็คือ tivoli ซึ่ง tivoli ก็คือเป็นแบบสวนสนุกเป็นแบบ theme park ที่อยู่กลางเมือง แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนจะเก่าที่สุดในเดนมาร์กหรือเก่าที่สุดในยุโรป something เออเดี๋ยวพาไปดูกันค่ะทุกคนไหนๆก็กำลังเดินมาขึ้น metro แล้วขอมาพูดนิดนึงเรื่อง metro ที่นี่คือเรามีความ impress กับระบบ metro ที่นี่มาก คือที่เราบอกว่ามันจะมีแอปให้โหลดใช่ไหมแล้วเราก็สามารถกด check in check out จากในโทรศัพท์ได้ คือเราอะแค่เปิดมาแล้วเราก็เลือกว่าเรากำลังมาขึ้น bus หรือขึ้น metro หรือขึ้นเรือหรือขึ้นอะไรใช่ปะเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะมีให้กด check in ซึ่งเราไม่ต้องเลือกสถานีเลยทุกคนว่าแบบตอนนี้เราอยู่สถานีอะไร คือถ้าเรากด check in ปุ๊บมันจะ detect ให้เองว่าเราอะขึ้นจากสถานีอะไร แล้วมันก็ตรงด้วย แล้วเวลาเรากด check out อะมันก็จะบอกว่าเราอะ check out จากสถานีอะไรเว้ยโคตรเจ๋งเลยอะนี่อันนี้คือเครื่องเช็คอินที่บอกนะว่ามันจะติดอยู่ตามเสา นี่นะคะคือทางเข้าสวนสนุก ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ใน Tivoli Amusement Park ซึ่งเป็นสวนสนุกที่แบบค่อนข้างใหญ่มากๆ อยู่กลางเมืองเลยแบบว่าเดินข้ามมาจาก Hauptbahnhof เมื่อกี้ก็คือถึงแล้ว เฮ้ย Hauptbahnhof คืออะไร เรายังอยู่เยอรมันอยู่ เดินข้ามมาจากเออ Central Station นะคะ ก็คือถึงเลย ซึ่งแบบจริงๆ ถ้าเป็น theme park สมัยเนี้ยมันก็คงไม่มีแบบอยู่กลางเมืองขนาดนี้เนาะ แต่ว่าอันนี้คือเป็น world second oldest เลยนะทุกคน เรียกว่าในโลกเลยนะ ตอนแรกเราคิดว่าแบบในยุโรป แต่ว่าจริง ๆ มันเก่าอันดับ สอง ของโลกนี้เลย ก็ข้างในมันก็จะมีความแบบ feel vintage vintage นิดนึงอะทุกคน น่ารักดี แล้วก็ค่าตั๋วเนี่ย ถ้าเกิดว่าซื้อเป็นแค่ entrance ticket อะก็จะอีกราคาหนึ่ง แต่ว่าถ้าสมมติว่าจะเอา ride pass ด้วยก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เราเสียไปคนละ ร้อยหกสิบ โครน ก็ประมาณ ยี่สิบ ยูโรประมาณนี้ แต่ว่าเราไม่ได้กะจะเล่นอะไรอยู่แล้ว ก็กะว่าจะเข้ามาเดินเล่นข้างในเฉยๆเฮ้ยแต่ข้างในน่ารักมากจริง ว้ ดูดิ มีความวินเทจอ่ะ
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กลับมาที่พักแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิป Copenhagen vlog นี้นะ เพราะว่าเราก็เออตั้งใจจะแบบว่าเก็บสถานที่ต่างๆ ที่น่าสนใจมาให้ทุกคนดู ถึงแม้ว่าเราจะมีเวลาแค่ สอง วันก็ตาม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะคะ ก็มาคอมเมนต์คุยกันได้เนาะ เดี๋ยวหลังจากทริปนี้ก็จะมีอีกทริปหนึ่งอย่าลืมรอติดตามด้วยนะ ยังอยู่ในยุโรปอยู่ โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย